สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอังกฤษอังกฤษ
อังกฤษอังกฤษ
เฮ้
มาแล้ว
เขารอจังหวะนี้จังหวะเดียวเลย
เขารอจังหวะเดียวของเขาแหละ
พี่ต๊อบเคยให้เกียรติใครไหมฮะ
ผมเป็นคนให้เกียรติคนอื่นเสมอครับผม
เหรอครับให้เกียรติยังไงครับ
ให้เขาเกียรติผมเนี่ยไม่ใช่
<laughs>
ก็ไม่ไปลบหลู่เขาไม่ไปอะไรอ่า
เออแสดงความนับถือต่อกันใช่ไหมครับ
อืม
ครับผม
ข้างนะครับข้างนะครับ
ครับส่วนใหญ่เวลาผมเจอคนที่โตกว่าผมมักจะยกมือไหว้เป็นการ
ครับผม
น่า
แสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน
อ
ก็ถือเป็นืการให้เกียรติได้อย่างหนึ่ง
ม แบบหนึ่งอ่ะโอเคครับงั้นเราจะมาเริ่มกันที่คำนี้ครับผมคำว่า
ครับ
mutual กับ respect นะฮะ
มูชัว
ฮะ
mutual แปลว่าอะไรครับ mutual
ความเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อืม mutual นี่เป็นเป็น adjective ใช่ไหมครับเป็นคำขยาย
adjective
ครับ
รู้จักรู้จักไหมฮะคำขยาย
รู้จักฮะให้มัน ใหญ่ขึ้นนะครับผม
เอาเอาถือถือว่าเขาเกือบ
วิบัติวิบัติหมดแล้ว
ถือว่าเขาเกือบถูกอ่าถูกต้องครับเพราะฉะนั้นไอ้
โอเค
mutual เนี่ยที่แปลว่าสิ่งที่มีร่วมกันหรือลักษณะร่วมกันบางอย่างเนี่ยมันมาขยายคำว่า
อ่า ครับผม
respect
ครับ
ซึ่ง respect ในที่นี้เป็นคำนามแปลว่าอะไรครับในภาษาไทย
respect ก็คือการเขาเรียกว่าให้ความเคารพ
อ่า
อ่าให้ความเคารพ
ในความเคารพหรือการที่เราใช้ว่าให้เกียรติกันนั่นแหละครับก็จะอยู่ในความรู้สึกหรือเซนส์ของภาษาในคำนี้นะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
ในขณะที่คำว่าเกียรติหรือการให้เกียรติในแบบอื่นๆเนี่ยในภาษาอังกฤษก็มีอีกครับซึ่งแตกต่างกันไปเพราะว่าในภาษาไทยเราจะใช้คำเดียวกัน
อืม มีอีกเยอะเลย ครับ
ว่าให้เกียรติก็บอกไปได้หมด
อืม
อย่างเช่นคำว่าหอเกียรติยศ
อ่า
อ่าซึ่งจริงๆคำนี้เราก็เอามาจากภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
มาจากคำว่า hall of fame นะฮะก็คือ hall ที่แปลว่าหอหรือห้องกว้างๆ
หอ
อืม
ครับผม
แห่งเกียรติยศซึ่งคำว่าเกียรติยศเนี้ยเราเอามาจากคำว่า fame
ครับ
famous famous
อ่าซึ่งมีความหมายว่า
เกียรติยศ
famous แปลว่าอะไร famous เนี่ย
ชื่อเสียง
อ่า
มีชื่อเสียง
ซึ่ง fame คำนี้ก็แปลว่ามีชื่อเสียงเหมือนกัน นั่นแปลว่าไอ้ความเข้าใจในโลกภาษาอังกฤษในคำว่าเกียรติยศแบบ fame เนี่ยมันต่างกันกับของภาษาไทย
ครับผม
ครับ
มันมองในเรื่องของเอ่อความมีชื่อเสียง
อืม
มากกว่าการให้เกียรติในลักษณะที่ว่าคุณเป็นคนที่โตกว่าหรือให้เกียรติกันในฐานะเพื่อนมนุษย์
ครับ
อ่า
นะครับมีครับมีคำหนึ่งอันนี้ถ้าใครเล่นเกมทหารอาจจะรู้จักหรือแม้กระทั่งอยู่ในวงการที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์รู้จักเรื่องราวของทหารการรบสงครามบ้าง
ครับ
ครับ
เหรียญเกียรติยศ Medal of Honor คำว่า Honor คำนี้ก็ใช้ในความหมายที่ว่าเกียรติยศในภาษาไทยเหมือนกัน
ครับ เกียรติยศฮะ
สะกดยังไงครับ
H O N O R ครับ
อ่าอีกอย่างหนึ่งครับ
ครับผม H
สะกดได้สองแบบ
H O N O U R
อ่าครับความหมายเหมือนกันครับ
ครับผมความหมายเหมือนกัน
ซึ่งไอ้ honor แบบนี้ครับก็ไม่ได้มีความหมายเหมือน fame นะครับ
ฮะ
มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องเป็นทหารที่เพื่อนทหารรู้จักคุณทุกคน
อ๋อไม่ใช่
แล้วคุณจะได้นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เออแต่คุณต้องทำผลงานอะไรบางอย่าง
อ่าที่เข้าตากรรมการ
อืม เกียรติยศแบบ honor เนี่ยมันจึงมีคนละชุดความรู้สึกกับ fame ที่มาจากฐานของความรู้สึกว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง
อืม อ่า
อ่าเป็นเกียรติยศที่ได้มาจาก การกระทำ
การ การทำมาก
ที่ถูกนับถือว่าไอ้อย่างนี้คือสิ่งที่ดี
สุดยอดอันนี้ถือว่าอืม
อ่าโอเคสุดท้ายครับมีคำหนึ่ง
ครับ
ในโลกภาษาอังกฤษจะได้ยินบ่อยนะครับคือคำว่า reputation
อ่า
R E P U T A T I O N ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
อ่านว่า
reputation
reputation
อะไรนะ
reputation
อ่าคำนี้มันถ้าไปเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะเหลื่อมๆกันมากเลยว่าแปลว่าชื่อเสียงก็ได้หรือแปลว่าความมีเกียรติเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยมันมัน
อ่ามันมันมันจะรวมๆมาหมด
อ่าไอไอสามสี่คำแรกที่เราบอกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น fame honor กับ
ครับ
respect อะไรเหล่านี้มันจะถูกยำยำรวมไว้ในคำว่า
ครับ
ครับ
reputation นะครับ
ฮะ
คำว่า reputation เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกถึงการมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในทางที่ดี
ดังด้วยอ่า
คือในทางที่สังคมยอมรับว่าง่ายๆ
อ่า
ครับ
เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องการให้เกียรติให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับแต่ละคำก็มีความหมายในทิศทางที่แตกต่างกันไปซึ่งมันต่างกับภาษาไทยเวลาจะใช้ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็ต้องเลือกนิดนึงและเท่าที่เราบอกไปก็ไม่ใช่ทั้งหมด
ครับผม แม่งมีอีกครับมีอีกเยอะฮะ
อ่ามีอีกครับแล้วก็ไปหาได้รายละเอียดเนี่ยเราอาจจะให้ได้ไม่ครบแต่คุณก็ไปสามารถหาได้เหมือนกันนะฮะพวกเราสามคน
ก็ไม่ใช่ว่าเก่งครับผม
ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งเลยแหละครับ
ไม่ได้เก่งครับไม่ได้เก่งฮะ
เราก็ใช้เท่าที่มีใช้ dictionary ใช้อินเทอร์เน็ต
เห็นอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆผมไม่เก่งนะครับผม
เขาเขารู้กันแล้วนะครับ
ครับ
อืม
เหรอ
เรายังทำได้ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากครับพวกคุณก็ทำได้เหมือนกัน
อ่า ครับผม
วันนี้ก็ให้เกียรติกันให้มากเข้าไว้นะฮะในองค์กรของเรา
ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับช่วง
อังกฤษ
อังกฤษอังกฤษวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี
อังกฤษอังกฤษ สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ว่าไงคัง
ครั้ง วันนี้มาสายนะเนี่ย
อ๋อครับผมมาสายครับ ขอโทษทีครับ
เมื่อกี้พี่ทักคังว่าไงนะ
มาสายนะเนี่ย
มันตอบว่าอ๋อครับ ผมมาสาย
มาสายครับเฮ้ย
ขอขอโทษทีครับแล้วไงนะ ยิ้มไหม
ยิ้มยิ้มด้วย
อะไรวะ
มันแปลกๆนะ
แปลกดี
คือถ้าเป็นปกติเนี่ย คังมันต้อง แก้ตัวสิ
ถูกต้องสิ
หรือไม่ก็ต้องเถียงบ้างก็ได้อะ
ต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้แล้วล่ะพี่อย่างเงี้ย
เฮ้ย
หรือว่า